สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาทำใบตองไว้สำหรับห่อขนมสอดไส้และขนมอื่นๆนะคะ เราทำเตรียมไว้เพื่อจะได้สะดวกและรวดเร็วในการห่อขนมนะคะ วิธีการทำก็ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ และจะได้ขนมที่ห่อออกมาแล้วมีขนาดเท่ากันทุกห่อนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเรามาทำแบบไว้สำหรับตัดใบตองกันก่อนเลยค่ะ ให้เราเลือกใบตองที่แก่พอดีนะคะ แล้วนำไปตากแดดเพื่อให้ใบตองมีความนิ่มเล็กน้อยค่ะ เพราะว่าเวลาเรานำมาตัดเนี่ยใบตองจะได้ไม่กรอบและก็แตกนะคะ หลังจากนั้นเราก็นำมาเช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็นำไม้บรรทัดมาวัดเลยค่ะ ความกว้างของใบตองที่ใช้นะคะ จะมีขนาดเท่ากับ 12 เซนติเมตรค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใช้ปากกามาร์กจุดไปได้เลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็ฉีกใบตองส่วนที่เกินออกได้เลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาวัดความยาวของใบตองต่อเลยค่ะ ใช้ไม้บรรทัดวัดความยาวของใบตองนะคะ 26 เซนติเมตรค่ะ เวลาเราวางส่วนความยาวของใบตองนะคะ ให้วางออกจากตรงจุดหัวของใบตองเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าตรงหัวเขาจะมีความแข็งค่ะ หลังจากนั้นก็ใช้ปากกานะคะ จุดมาร์กไว้เลยค่ะ ให้จุดมาร์กตรงจุดกึ่งกลางด้วยนะคะ จุดกึ่งกลางของความยาว 26 เท่ากับ 13 เซนติเมตรค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็ตัดใบตองส่วนเกินออกได้เลยค่ะ เสร็จแล้วเขาจะได้ประมาณนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็นำไม้บรรทัดมาวัดตรงจุดกึ่งกลางความกว้างของ 12 นะคะ เท่ากับอกค่ะ และก็วัดความยาวของใบตอง มาร์กไว้ตรงจุด 6 เซนติเมตรนะคะ เพื่อไว้สำหรับตัดปลายของใบตองให้มีความแหลมค่ะ วัดความยาวลงมาทั้งสองด้านเลยนะคะ ด้านละ 6 เซนติเมตรค่ะ ส่วนจุดกึ่งกลางที่เราวัดไว้นะคะ ไว้สำหรับเป็นจุดตัดปลายแหลมของใบตองค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็ใช้ปากกาค่ะ ขีดไว้ได้เลยค่ะ เวลาตัดจะได้ง่ายขึ้นค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็พับครึ่งของใบตองได้เลยค่ะ ให้ตรงจุดกึ่งกลางที่เรามาร์กไว้ค่ะ หลังจากนั้นเราก็ตัดใบตองตรงจุดที่เราขีดไว้ค่ะ ให้ตัดโค้งๆนะคะ อย่าตัดแหลมๆให้เขามีความโค้งเล็กน้อยค่ะ ใบตองที่ตัดออกมาแล้วก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ เมื่อเราเตรียมตัวใบตองด้านนอกเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาเตรียมตัวใบตองด้านในกันต่อเลยค่ะ วัดความยาวของใบตองด้านในนะคะ เท่ากับ 16 เซนติเมตรค่ะ เสร็จแล้วก็มาร์กจุดไว้เลยนะคะ หลังจากนั้นก็ตัดใบตองส่วนเกินออกค่ะ ใบตองที่ได้ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ หลังจากนั้นก็พับครึ่งเลยค่ะ แล้วก็ใช้กรรไกรค่ะ ตัดให้ใบตองมีความโค้งค่ะ ตัดให้มีความโค้งเท่ากันทั้งสองด้านนะคะ ใบตองที่ออกมาจะได้สวยเท่ากันค่ะ เสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็มาวางดูได้เลยค่ะ วางแล้วใบตองด้านในนะคะ จะมีความเล็กกว่าใบตองด้านนอกค่ะ เวลาเราวางนะคะ ให้เราวางสลับกันแบบนี้ค่ะ แล้วก็ให้วางตรงหัวแหลมๆนะคะ ตรงกันค่ะ ระหว่างใบตองด้านในกับใบตองด้านนอกค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็นำโฟมมาตัดค่ะ เพื่อให้เป็นแบบขนาดของตัวขนมที่เราจะทำนะคะ ให้ตัดเป็นสี่เหลี่ยมคางหมูแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นเราก็ห่อแบบใบตองได้เลยค่ะ เวลาเราห่อนะคะ ตรงขอบของใบตองให้เลยจากชิ้นขนมขึ้นมาเล็กน้อยค่ะ เสร็จแล้วเราก็พับใบตองขึ้นมาห่อได้เลยค่ะ ตามตัวอย่างนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ทำเหมือนกันทั้งสองด้านเลยค่ะ
เมื่อเราทำการห่อแบบใบตองเสร็จแล้วนะคะ ก็จะออกมาสวยงามประมาณนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็นำเตียวค่ะ เตียวเราจะใช้ใบตองนะคะ ก็ได้หรือว่าจะใช้ใบมะพร้าวก็ได้ค่ะ แต่ถ้าใช้ใบตองนะคะ ก็ต้องใช้ใบตองที่มีขนาดยาวหน่อยนะคะ เสร็จแล้วเราก็นำไม้กลัดเลยค่ะ มากลัดได้เลยนะคะ ไม้กลัดเราจะใช้ไม้จิ้มฟันก็ได้นะคะ หรือจะใช้ก้านทางมะพร้าวก็ได้ค่ะ
แต่ถ้าเราใช้ไม้จิ้มฟันนะคะ จะสะดวกกว่าค่ะ เพราะว่าเราไม่ต้องไปเสียเวลาเตรียมไม้กลัดทางมะพร้าวค่ะ ห่อเสร็จแล้วก็จะสวยงามประมาณนี้เลยค่ะ เมื่อเราเตรียมแบบเสร็จแล้วนะคะ เราก็นำแบบมา รองตัดได้เลยค่ะ วิธีการนี้นะคะจะทำให้ใบตองทั้งตัวนอกและก็ตัวในนะคะ จะมีขนาดเท่ากันทุกๆห่อค่ะ เวลาเราห่อขนมออกมาแล้วเนี่ย ขนมก็จะสวยงามค่ะ เพราะว่ามีขนาดห่อที่เท่ากันค่ะ บางท่านค่ะที่ทำทานบ่อยๆ หรือว่าที่ทำขายเป็นอาชีพนะคะ เขาก็จะทำแบบเตรียมไว้เลยค่ะ เขาจะทำแบบไว้นะคะ เขาจะใช้ฟิวเจอร์บอร์ดในการทำนะคะ เพราะว่าฟิวเจอร์บอร์ดเนี่ยเขาจะมีความแข็งค่ะ ไม่แตกง่ายเหมือนใบตองนะคะ การที่เราเตรียมใบตองไว้แบบนี้นะคะ จะได้สะดวกและรวดเร็วในการทำงานมากยิ่งขึ้นค่ะ เพราะว่าใบตองเมื่อเราทำเสร็จแล้วนะคะ เราสามารถนำจัดเก็บใส่ตู้เย็นไว้ได้ค่ะ อยู่ได้หลายวันเลยนะคะ และเหมาะที่สุดนะคะสำหรับช่วงไหนที่ใบตองเยอะๆนะคะ แล้วเรากลัวว่าเราจะทำขายไม่ทันนะคะ ก็ให้เราทำเตรียมแบบนี้นะคะ ใส่ตู้เย็นไว้รอได้เลยค่ะ เพราะว่าเขาจะอยู่ได้หลายวันนะคะ เป็นการป้องกันไม่ให้ใบตองเหี่ยวนะคะ แล้วก็เราใช้งานไม่ทันค่ะ
สำหรับบางท่านที่บ้านมีใบตองเยอะนะคะ ก็สามารถนำไปทำเป็นอาชีพได้เลยนะคะ เตรียมใบตองไว้ส่งร้านขนมไทยนะคะ ไว้สำหรับทำขนมสอดไส้หรือว่าไว้ใส่ขนมอื่นๆนะคะ สามารถทำเป็นอาชีพเสริมได้เลยค่ะ
ตัดใบตองตัวในเสร็จแล้วเราก็มาตัดตัวด้านนอกกันต่อเลยค่ะ วางใบตองซ้อนกันแบบนี้นะคะ จะได้ลดระยะเวลาในการทำงานมากยิ่งขึ้นค่ะ แต่ว่าเราก็ต้องวางในแต่ละใบนะคะ ให้เท่าๆกันค่ะ เพราะเวลาเราตัดมาแล้วเนี่ยนะคะ ทุกๆใบจะได้เท่ากันค่ะ หลังจากที่ตัดเสร็จแล้วนะคะ เราก็นำใบตองมาวางสลับซ้อนกันแบบนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็นำแบบของตัวขนมนะคะ มาวางเพื่อทำรอยของใบตองค่ะ เพราะว่าเวลาเราจะนำมาห่อขนมจริงๆนะคะ เราก็จะได้ทำงานสะดวกยิ่งขึ้นค่ะ เพราะว่าในการวางของตัวขนมนะคะ เราก็จะวางตามรอยที่เราได้ทำเอาไว้ค่ะ ขนมก็จะได้ออกมาเท่าๆกันทุกๆห่อนะคะ
เมื่อเราเตรียมเสร็จแล้วนะคะ เราก็นำใบตองใส่ถุงซิปแบบนี้เลยค่ะ ให้เลือกถุงซิปที่มีขนาดใหญ่กว่าใบตองนะคะ
หรือบางท่านนะคะ อาจจะแพ็คใส่ถุงซีลสุญญากาศนะคะ แบบนี้จะทำให้เก็บใบตองได้นานกว่าใส่ถุงซิปนะคะ หลังจากนั้นเราก็รีดลมออกได้เลยค่ะ แล้วก็ปิดถุงให้แน่นนะคะ แล้วก็นำจัดเก็บใส่ตู้เย็นช่องธรรมดาได้เลยค่ะ แช่ใส่ตู้เย็นไว้ใช้งานได้หลายวันเลยค่ะ เทคนิคง่ายๆแบบนี้ลองไปทำกันดูนะคะ